เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
เกษียณคือสิ้นสุด คือวันหยุดอันยืดยาว พักร้อนและพักหนาวได้พักใจ ได้พักกาย เกษียณคือเสรีต่อแต่นี้ไม่มีไม้ ไม่ขาดและไม่สายไม่ต้องใช้ ทุกใบลา เกษียณคือบำเหน็จความสำเร็จแห่งชีวา ความดีที่สะสมมาคือกระจก สะท้อนใจ เกษียณคือแก้วใส เมื่อหัวใจ ได้ปล่อยวาง
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี ขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง ราชสีห์ ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทย ใจกันทั้งชีวิต ความสุขกันทุกที พี่น้องพ้องกันให้ดี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ยาบำรุงราชานุภาพยิ่งใหญ่ เราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ เพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี ขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง ราชสีห์ ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทย ใจกันทั้งชีวิต ความสุขกันทุกที พี่น้องพ้องกันให้ดี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินของถิ่นไทยนี้
ลูกมหาดไทย ใจไม่เกษียณนะโหครับนี่คือชุดการแสดงชุดแรกของเราครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดเขียนนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยอดเยี่ยมนะยิ่งใหญ่นะครับสมกับทอหนึ่งนะเทศบาลวัดเขียนนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนถือว่าเป็น ลูกมหาดไทยนะครับลูกมหาดไทยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่า ขออนุญาตให้ มอบรางวัลกันเองภายหลังเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเราจะมาชมชุดที่สองเลย นะครับชุดที่สองเลยนะครับก็คือโรงเรียนชุมชนป้อมเพชรนะฮะ